วันนี้เลิกงานแล้วนะครับ โครงหลังคาก็รื้อออกมาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ แล้วก็โครงหลังคาใหม่นะฮะ สวัสดีครับสวัสดีรอบค่ำนะฮะคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะเราก็เดินจาก ร้านค้านะฮะ ที่นะอยู่ นะกลางหมู่บ้านนะฮะบ้านเดือนะครับ เราเดินจากวัดมานะฮะไปกลับก็ประมาณหนึ่งกิโลนะฮะ แต่ว่ามาอัพคลิปนะฮะเนื่องจากว่าสัญญาณที่วัดนั้น ดับสนิทนะฮะกริบเลยนะไม่มีสัญญาณนะครับ ทางร้านค้าก็นะใจดีมากน่ารักมากนะฮะ ให้นะรหัส ไวไฟ มานะแล้วเราก็นั่งอัพคลิปเปิดพัดลมให้ด้วยนะฮะ มีที่นั่งสบายนะครับ พวกเราก็ นะ สนับสนุนเขาเนาะนะโดยการซื้อขนมซื้อ นะน้ำดื่มนะซื้อเครื่องดื่มกินนะฮะ เป็นน้ำใจที่ตอบแทนซึ่งกันและกันนะครับผมนะ อัพคลิปเสร็จแล้วนะก็กำลังจะเดินกลับไปที่ นะวัดบ้านเดือนะคุณผู้ชมนะครับ นะก็มีพี่เสือนะครับ ถ่ายคลิปสองช่องนะฮะช่องเสือพาไปนะฮะกับช่อง มนโอมชาแนลนะครับผม แล้วก็มีป้าไทยบ้านนะถ่ายคลิปช่องป้าไทยบ้านกับช่องลุงอนุวัฒน์นะฮะ อนุวัฒน์ศูนย์หนึ่งนะครับ แล้วก็จ่าเอ็มนะครับ มาอัพคลิปกันแล้วก็เดินกลับกันแล้วเนาะนะครับ บ้านเดือเป็นหมู่บ้านใหญ่นะ เอฟ ซี นะ เห็นบอกว่ามีประมาณสามร้อย หลังคาเรือนนะฮะ นะวัดก็มีสามวัดนะฮะ เออ วัดเยอะนะฮะ กระจายกันอยู่นะตาม นะรอบๆหมู่บ้านนะครับผม นะลักษณะของหมู่บ้านเดือเนี่ยก็จะนะอยู่ นะใกล้ๆกับ แม่น้ำโขงเลยเนาะนะครับ จากนะวัดเนี่ยเห็นบอกว่าเดินไปแค่ นะสองร้อยเมตรเท่านั้นเองนะจะถึงแม่น้ำโขงแล้วนะแต่ลักษณะมันจะเป็น นะป่านะครับทางเดินอาจจะไม่ไม่สะดวกเท่าไหร่เนาะคุณผู้ชมนะครับ แต่ถ้าดูจากแผนที่นะจะเห็นชัดเลยนะฮะ โอ้นี่ดอกอะไรเนี่ย โอ้สวยงาม ใช่ดอกพุทธรักษาหรือเปล่า นี่ก็เป็นโรงเรียนนะครับที่เราเคยมานะจัดกิจกรรมนะฮะ ตอนนั้นก็มีผู้ใหญ่ใจดีเนาะนะร่วม นะมอบ นะอุปกรณ์กีฬามอบทุนการศึกษาแล้วก็เลี้ยงอาหารให้กับเด็กๆนะ อยู่ตรงข้ามเลยนะคุณผู้ชมนี่นะ วัดบ้านเดือนะครับ โรงเรียนยูเนสโกเนาะนะครับ ตอนเย็นก็มีเด็กๆนะฮะ เยาวชนมาออกกำลังกายนะครับ นี่ก็นะเขตบริเวณวัดนะฮะเริ่มตั้งแต่ซุ้มประตูสีชมพูนะฮะ หอระฆังนะครับ แล้วก็โบสถ์นะที่ ลุงพลป้าแตน นะได้เป็นนะสะพานบุญนะฮะ ของคุณแม่ราตรีนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ในการมาปรับปรุงบูรณะใหม่นะครับให้เกิดความ สวยงามนั่นเองนะฮะ เสียงที่ได้ยินก็มาจากการ ต่อเติมรีโนเวทหลังคาใหม่นะฮะ หลังคาศาลา องค์ปู่ศรีสุทโธกับองค์แม่ย่าศรีปทุมมานะฮะ มันจะอาจจะดูมืดๆนิดหนึ่งเนาะนะครับ หลายท่านนะที่ได้ดูคลิปเนาะ ที่ทาง เราถ่ายลงไปก็จะมีต้นนะมะม่วงนะครับที่ลูกดกมากๆนะ บอกว่าให้ขอหลวงพ่อเก็บมะม่วงนะกลับไป ฝากนะสวหน่อยนะ เพราะมันดกมากแล้วก็ร่วงเต็มพื้นนะคุณผู้ชมไม่มีใครเก็บกินเลยนะ อืม
อบอบ
อบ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 
อบกินได้ไหมนั่นแหละ โอ้ยมันแต้มดอกเนี่ยมันมันเสื่อมดอก อันนี้เรียกว่าแต้ม
อ๋อ จริงๆนะ ก็ไม่เสร็จนะ ไม่ได้ไล่หมดเลยนะ
โอ้
ไม่ได้แล้วเนี่ย
ลูกหลานมีโชคมีลาภเด้อปู่เด้อ
เออ แต้มเดียวกันอยู่
ไปแล้วแป๊บออกแล้ว
นี่ก็นะเหล็กเก่านะที่ถอดลงมานะครับ หลังคาก็เปลี่ยนสีใหม่นะฮะ
มาสี่คนไปเข้าละผ่าน ตอนแรกกัน ตอนแรก เดี๋ยว ลูกพี่มันจะลงมา เอายังที่มันลงอยู่หรอกว่าก็มันยังเว้นมันลงน่ะ ยังแสงไฟมันลงมาให้เราล่ะ แสงอยู่แค่หนาเลย เต็มดัง ไป เกือบเต็มดัง
ยุงไม่กัดขามั้งเลย โอ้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  พรุ่งนี้มาลุ้นกันนะคะว่าเป็นไหมคะเสร็จไหม มาแต่เช้าพรุ่งนี้
ข้างบนมีรังผึ้งด้วยเหรอ
นี่
น่ะลุงบอก ลุงบอกข้างบนมีรังผึ้ง
นะ
อืม
ต้องถามมืด
อืม วันนี้เลิกงานแล้วนะครับ โครงหลังคาก็รื้อออกมาได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะ แล้วก็โครงหลังคาใหม่นะฮะ